สวัสดีครับ ผมพีคต่อเต็มเตียงนะครับ และตอนนี้เราอยู่กับชุดเครื่องนอนโตโต้นะครับทุกคน อยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับทุกคน ฝั่งนี้จะเป็นชุดเครื่องนอน สามฟุตครึ่งสำหรับคนที่นอนคนเดียวนะครับ และฝั่งนี้จะเป็นชุดเครื่องนอน หกฟุตนะครับสำหรับคนที่นอนสองคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกันให้ดูนะครับทุกคน พร้อมกันแล้ว ไปเลยไป และนี่คือชุดเครื่องนอนครบเซ็ตโตโต้ขนาด สามฟุตครึ่งนะครับทุกคนตะแดนสวยมากครับทุกคน มีอะไรกันบ้าง นี่คือผ้านวมและด้านหลังจะมีผ้าปูอยู่นะครับ นี่จะเป็นผ้านวมบางนะครับ ทุกคนขนาด หกสิบคูณแปดสิบ นิ้ว หรือว่า ห้า ฟุตนะครับ เดี๋ยวผมแกะแล้วเดี๋ยวผมโชว์ผ้านวมให้ดูก่อนนะครับ นี่นี่คือความหนาของผ้านวมนะทุกคน ต่อไปเดี๋ยวเราจะให้ดูผ้าปูที่นอนกัน นี่คือผ้าปูที่นอนของโตโต้นะครับทุกคน ขนาด สามฟุตครึ่ง เขียนไว้แล้วตรงนี้นะครับ ผ้าปูที่นอนมีประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะทุกคน ผ้าปูที่นอน สามฟุตครึ่งเนี่ยจะมีผ้าปูที่นอน หนึ่ง ชุด ปลอกหมอนหนุน หนึ่ง ใบ แล้วก็ปลอกหมอน ปลอกหมอนข้าง หนึ่ง ใบนะทุกคน พอแกะออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะเจอกับกล่องของผ้าปูที่นอนนะครับ ก็จะมีกระดาษผ้าปูที่นอนอยู่นะครับทุกคน พอเราแกะพลาสติกมาแล้ว เราก็แกะออกมา ตรงนี้จะมีคำแนะนำจากของโตโต้อยู่นะครับทุกคน เขียนว่าซักก่อนใช้งานทุกครั้ง เนื่องจากอาจมีน้ำสีส่วนเกินออกมาใน หนึ่งถึงสอง น้ำแรก ซึ่งเป็นธรรมชาติของสีนะครับทุกคน มีข้อแนะนำบอกอยู่นะครับ อ่ะ นี่คือผ้าปูที่นอนของเรานะทุกคน ที่จะได้ออกมานะครับทุกคน ขอบของผ้าปูที่นอนโตโต้นะครับ เรียกว่าเป็นขอบยางนะครับ จะเป็นยาง ยางรอบนะครับ ยางรัดรอบนะครับ ตรงนี้จะไม่ใช่เป็นเหมือนกับสี่มุมนะครับ จะเป็นยางรอบเตียงเลยนะครับ สามารถที่จะปูรอบได้เลย อันนี้คือปลอกหมอนหนุน แล้วก็ปลอกหมอนข้างนะครับทุกคน หนึ่งใบ และนี่คือเซ็ตนวมบางสำหรับเตียง ห้า และ หก ฟุตของแบรนด์โตโต้กันนะครับทุกคน นี่เป็นสีชมพูนะครับ ลาย สองเจ็ดแปด นะครับ นี่คือผ้านวมนะครับ ความหนาของมันจะประมาณนี้นะครับทุกคน และนี่คือผ้าปูที่นอนของเรานะครับ ผ้าปูที่นอนของเราเนี่ยขนาด ห้า ฟุตและ หก ฟุตนะครับ จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีปลอกหมอนสอง ปลอกหมอนข้างสอง ผ้าปูที่นอน หนึ่ง นะครับทุกคน ข้อแนะนำนะครับ แล้วก็มีลายสินค้าแจ้งไว้อยู่นะครับ วิธีแกะง่ายมากนะทุกคน เราแกะพลาสติกข้างนอกออกนะครับ แกะตรงด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะครับ เนี่ยครับ แกะด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนิดเดียว แล้วก็หลุดออกเลยทุกคน จากนั้นเราก็ดึงผ้าปูที่นอนออกนะครับ ปุ๊บ อ่ะ ออกมาแล้วนะทุกคน อ่ะ นี่คือผ้าปูที่นอนนะครับทุกคน อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ผ้าปูที่นอนของโตโต้เป็นยางยืดนะครับ ที่เราให้ดูกันเมื่อกี้แล้วนะครับทุกคน อันนี้จะมีที่ต่างกันนะครับ จะมีปลอกหมอนหนุนสองใบ และปลอกหมอนข้างสองใบนะครับทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูกัน นี่คือปลอกหมอนหนุนนะครับ ของอันนี้มันจะมีอยู่ด้วยกันสองหน้าถ้าเป็นลายของโตโต้นะครับ หนึ่งด้านจะเป็นอีกลายหนึ่ง อีกส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นอีกลายหนึ่งนะทุกคน นี่ ซึ่งหนึ่งอันจะมีให้มาถ้าเป็นห้าและหกฟุตจะมีด้วยกันทั้งหมดสองใบทุกคนนี่ไงแจ้งสองใบนะครับอ่ะนี่คือปลอกหมอนข้างนะครับ นี่คือหนึ่งด้านและนี่คืออีกหนึ่งด้านนะครับทุกคน สองใบนะครับนี่นะครับทุกคนทั้งหมดสองใบ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวชุดเครื่องนอนนวมบางนะครับขนาดสามฟุตครึ่งห้าฟุตและหกฟุตของแบรนด์โตโต้กันนะครับสำหรับใครที่มีคำถามนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคนและเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นๆของทางร้านเอาไว้ให้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมพีคเตาะเต็มเตียงขอลาไปก่อนแค่นี้นะครับสวัสดีครับ